เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน หน้างานวันนี้ยังไม่มีใครนะ แม่ชีรตินแล้วก็สังวาน เราแยกพื้น เพื่อจะทำ ฟุตติ้ง รับ รับฐานพระหยกมรกต เพราะว่าเป็นฐานหินนี่น้ำหนัก <coughs> เป็นสิบสิบตันสิบกว่าตัน อันนี้ก็เลยต้อง <coughs> ต้องตัดปูน <coughs> ต้องตัดปูนเดิมออกแล้วก็แยกเข้าไป แล้วขุดลงไปลึกๆจนไปถึงดินเดิมนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นงานที่ ช่วยกันทำอยู่บริเวณนี้ <coughs> เมื่อวานนี้ปาดปูนแล้วก็แยกออกไปแล้ว แล้วก็ยังมีชัยพลจิตติเรืองเกียรติยังอยู่นะอากาศโชโตยังอยู่ แล้วลูกศิษย์ลูกหาก็ปราณีจึ้ง โคสิตาตานีพวกนี้แหละ แสงดาว อาจจะได้ช่วยกันในวันนี้นะ ในด้านพระก็ครูบาโตละนำทีมหลวงพ่อชุ่ม เห็นหน้างานในวันนี้จารึกเอาไว้ จารึกเอาไว้ในวันนี้อีกวันหนึ่งนะ อันนี้ช่วยกันทำช่วยกันทำ ใช้แยกตัวใหญ่ แยกตัวนี้เรา ซื้อมาตั้งแต่สร้างพระธาตุจอมผานู่นนะ แยกตัวนี้รู้สึกราคาตอนนั้น ประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะ เจ็ดแปดหมื่นนะแยกตัวนี้ เราก็ได้ใช้แยก ดอกแยกนั้นขอบคุณ คุณลีลาคุณวานิชนะคุณโยมลีลาคุณวานิชซื้อดอกแยกมาให้ ดอกแยกดอกหนึ่งก็พันเก้าร้อยนะ อันนี้ก็ได้ใช้ดอกแยกอันนี้อยู่ เป็นฐานมหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้น่าจะมีงานตัวฐานนี้ แล้วก็มีงานสีรองพื้น มีงานพ่น พ่นปูนผนังวันนี้น่าจะได้พ่นนะ วันนี้ช่างแดงน่าจะขึ้นทดลองพ่นผนังในวันนี้ เมื่อวานนี้มาหลายคนแล้ววันนี้ก็เลยเงียบๆหน่อยนะ มีพวกประจำวัดก็มีชะอ้อนเมาไทสงสังวานเมาไทสงนี่แหละ อ่านี่เริ่มละ ต้องเป็นแรงผู้ชายแยกตัวนี้ แรงผู้หญิงไม่ได้ผู้หญิงก็ต้องขุดๆ นี่ตามภาพเลยนะนี่หน้างาน หน้างานในวันนี้นะส่วนการก่อของ ชัยพลกิติเรืองเกียรติน่าจะจบแล้วการก่อ ก่อเสริมแบบนี้ ก่อเสริมแบบนี้จบไปแล้ว แล้วก็เรื่องเสาวันนี้ก็รอ จะมีช่างอีกชุดหนึ่งมาตีราคาเสา ซึ่งพวกเราทำไม่ได้ถ้าพวกเราทำได้ก็ทำเองกันหมดแล้วนะ เมื่อพวกเราทำไม่ได้ก็ต้องเอา เอาช่างมา อันนี้ช่างแสนเหรอ อ่านี่ช่างแสนนี่ช่างแสนโอ้โหกำลังไลฟ์พอดี นี่ช่างแสน อันนี้เสาเมตรคูณเมตร อ่าพอดีช่างแสนมา อ่าช่างพรล่ะ เหรออ่า ช่างแสนก็เห็นว่ามีความเก่งกาจในเรื่องวาดเรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ และที่สำคัญวาดไม่พอกับวัดต้องเป็นคนใจบุญด้วย เป็นคนใจบุญใจกุศลด้วยเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ใจเป็นบุญใจต้องนิ่งด้วยนะ อันนี้พระอาจารย์ได้จะได้คุยกับช่างแสนในวันนี้ วันนี้อัปเดตวันนี้ก็คือเรา เราเจาะพื้นลงไปเพื่อทำ footing เพื่อรับฐานพระหยกมรกตนะ แล้ววันนี้ด้านบนบนโน้นกุบโตน่าจะได้เชื่อมเหล็กต่อ ต่อเนื่องไปแล้วก็สีรองพื้น แล้วก็ช่างแดงน่าจะได้พ่นผนังบ้างแล้ว ส่วนทีมจับเสียมบนคานบนวันนี้ไม่เห็นมา ส่วนทีมที่อยู่ในวัดนะ ที่ถวายแรงอยู่ในวัด เดี๋ยวสักพักก็ก็ทยอยมาหน้างานกัน นี่คืออัปเดตงานในวันนี้ก็ เรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลพระอาจารย์แจ้งให้ทราบแล้วอาสาฬหบูชาเข้าพรรษา เรามีทอดพระป่าเพื่อ นำจตุปัจจัยมาซื้อหิน หินปูพื้นมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นหิน ที่เรียกว่าหิน หินอ่อนควอตจากทิเบตนะปูพื้นนี้เป็นควอตนะ ออกเป็นควอตเลยจากทิเบตนะ รวมตารางวาละตารางเมตรละ สองพันแปดร้อย บาทแล้วก็มีผนัง เป็นหิน หินอ่อนสีชมพูจาก พรานกระต่ายกำแพงเพชรนะ แล้วก็จะมีบัวมีอะไรหลายอย่างหลายประการแล้วก็สรุปกันที่ ตารางเมตรละ สองพันแปดร้อย บาทให้มันสำเร็จอยู่ในประมาณนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำกันส่วน ญาติโยมจะร่วมบุญร่วมกุศลก็ร่วมมาได้ แล้วก็ยังเหลือแต่เสานี่นะเสานี่กำลังจะคุยกับช่างพอดีช่าง แสน เดินทางมาวันนี้แต่แต่เช้าเลยก็ดีเลย เราจะได้คุยเรื่องงานกันกับช่างแสนเพื่อจะสรุปกัน ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างไรจะได้ทำกัน ไม่ได้ทำกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เป็นบุญเป็นกุศลและก็ได้ร่วมกันทำอย่างไรถึงจะสำเร็จสำหรับวัดป่าของเราที่ ทุนทรัพย์มีไม่มากนักนะก็แต่ต้องพยายามที่จะทำให้สำเร็จเหมือนกัน เงินทองก็ญาติโยมก็ร่วมบุญมาร้อยสองร้อยสิบยี่สิบสามสิบบาทก็ร่วมกันมาเพื่อเป็นทุนสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้เราก็จะไปต่อกับงานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน แม่ศรีนิสังดายังอยู่แล้วก็ หลายคนยังอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานนี่คืออัปเดตในช่วงเช้าของวันนี้ให้เห็นหน้างานว่าเราทำอะไรบ้าง เราจะทำอะไรบ้างต่อไปต่อไปให้สำเร็จผลในวันนี้ นี่คืออัปเดตในวันนี้ขอเจริญพร